นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ เผยแพลตฟอร์ม เพื่อนหมอ ให้ประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีเข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขอย่างสะดวกรวดเร็ว และช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ทีมผู้บริหารสป.สัญจรครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคลงพื้นที่ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเด็น การพัฒนาระบบการแพทย์ปฐมภูมิ หลังภารกิจถ่ายโอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ณ โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย โดยมีนายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายวิสิทธิ์ ปิ่นประชานันท์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายอุกฤษ บุษยง สาธารณสุขอำเภอด่านมะขามเตี้ย และคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ โอกาสนี้นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ ได้นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการพัฒนาการดำเนินงานแพลตฟอร์ม เพื่อนหมอ ให้ประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีเข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขอย่างสะดวกรวดเร็ว และช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี มอบให้ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี โดยการเปิดแอปพลิเคชันเพื่อนหมอ ซึ่งเป็นระบบเทคโนโลยีสาธารณสุขที่ทันสมัย ปลอดภัย และสร้างสรรค์ สู่ประชาชน เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ ให้ประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีเข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขอย่างสะดวก รวดเร็ว และช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพ ได้อย่างทันท่วงที เพียงโหลดแอปพลิเคชันเพื่อนหมอฟรี กรอกข้อมูลประวัติของผู้รับบริการ ระบบจะนำท่านไปพบกับแพทย์ โดยจะเป็นการถามตอบผ่านกล่องข้อความ พิมพ์ข้อความที่ท่านต้องการสอบถาม สามารถแนบรูปถ่ายเพื่อตรวจเช็คอาการต่างๆ รับคำปรึกษาโต้ตอบได้ตลอดเวลา พร้อมออกใบสรุปอาการและใบสั่งยา เพื่อความสะดวกให้ท่านไปซื้อยากับเภสัชกร หรือไปรับยาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ทันที เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการพบแพทย์เข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้สะดวก ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยหมดห่วงกับปัญหาสุขภาพด้วยแอปพลิเคชัน เพื่อนหมอ นอกจากนี้ยังได้มีการอภิปรายปัญหา และอุปสรรคภารกิจถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในประเด็นบุคลากรงบประมาณ ระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่ดินสิ่งก่อสร้างและครุภัณฑ์ ระบบการบริหารจัดการยาและเวชภัณฑ์ และอื่นๆ เพื่อการพัฒนาระบบการแพทย์ปฐมภูมิ ภายหลังภารกิจถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการบริการประชาชนในพื้นที่